ลำไยสาวสวยจากจังหวัดเชียงใหม่ เธอมีหน้าตาผิวพรรณสะสวย แถมอายุของเธอก็เพิ่งจะ 19 ปีเต็ม เธอถูกพ่อแม่ขายให้กับเสี่ยเอก เสี่ยใหญ่ในเมืองนั่นเอง เสี่ยเอกรักและหลงในตัวลำไยมาก แต่ก็ไม่สามารถที่จะเอาลำไยเข้าไปอยู่ในบ้านได้ เพราะเสี่ยเอกยังมีเจ๊เพนคนสวย ซึ่งเป็นเมียหลวงของเขานั่นเอง ถึงเสี่ยเอกจะมีเมียอยู่แล้ว แต่เขาก็ยังชอบไปหามีอะไรกับเด็กๆสาวๆ แต่เสี่ยเอกก็ยังให้เกียรติเมียของเขา เขาจึงให้เจ๊เพนเป็นที่หนึ่งในบ้าน และไม่ยอมให้เมียเล็กเมียน้อย มาสร้างความรำคาญใจให้กับเจ๊เพน แต่เมื่อเสี่ยเอกได้รับเลี้ยงลำไย เสี่ยเอกก็ทั้งรักทั้งหลงลำไย เสี่ยเอกจึงเลิกกับบรรดาสาวๆที่เขาเคยคบหาอยู่ทั้งหมด แล้ววันหนึ่งเสี่ยเอกก็พาลำไยเข้ามาอยู่ด้วยบ้านด้วยกัน เจ๊เพนซึ่งตอนนี้ก็ป่วยกระเสาะกระแสะ เมื่อรู้ว่าผัวได้พาเมียน้อยเข้ามาอยู่ในบ้าน อย่างออกหน้าออกตา มันก็ทำให้เจ๊เพนถึงกับกินไม่ได้นอนไม่หลับ และเกิดอาการตรอมใจ และได้เสียชีวิตตายในเวลาต่อมา เมื่อเจ๊เพนเมียของเสี่ยเอกตาย เสี่ยเอกก็ให้ความสัมพันธ์กับลำไยมาก และให้ลำไยปกครองดูแลบ้าน แต่ลำไยก็ไม่ค่อยได้รับความยอมรับจากลูกชายของเสี่ยเอกสักเท่าไหร่ เพราะคุณสมภพลูกชายคนโตของเสี่ยเอก อายุมากกว่าลำไยถึง 5 ปี ลำไยอยู่กับเสี่ยเอกได้เพียงแค่1 ปี เสี่ยเอกก็ได้เกิดประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตทางรถยนต์ มันทำให้ลำไยเสียใจมาก เพราะเสี่ยเอกได้ให้คำมั่นสัญญากับเธอว่า หลังจากที่เสี่ยเอกเดินทางกลับจากทำงานที่ต่างจังหวัด เสี่ยเอกจะพาเธอไปเที่ยวเมืองนอก และจดทะเบียนสมรสกับเธอ แต่เสี่ยเอกก็มาประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตซะก่อน มันจึงทำให้เธอเป็นเมียที่ไร้ทะเบียนสมรส และตอนนี้สมภพก็คิดว่ามันถึงเวลาแล้วที่ลำไยต้องย้ายออกจากบ้าน สมภพจึงไปคุยกับลำไย คุณลำไย ผมว่าตอนนี้พ่อก็ได้เสียชีวิตมาหลายวันแล้ว ผมคิดว่าคุณลำไยต้องย้ายออกจากที่นี่ได้แล้วนะครับ อ้าว คุณสมภพ แบบนี้จะให้ลำไยไปอยู่ที่ไหนล่ะคะ ก็ลำไยเป็นเมียของพ่อคุณ ก็จริงครับ แต่คุณกับพ่อไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะสมบัติอะไรหรือเงินทองข้าวของ คุณก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะได้ ลำไยได้ยินดังนั้นก็รู้สึกตกใจมาก จึงพูดกับสมภพไปว่า คุณไม่ใจร้ายไปหน่อยหรอคะ คุณสมภพ ฉันก็อยู่กับพ่อคุณมานานพอสมควรแล้ว มันไม่ใจร้ายหรอกครับ เป็นเพราะคุณที่ทำให้แม่ผมต้องตาย แม่ผมตรอมใจตาย เพราะเห็นว่าพ่อได้รับคุณเข้ามาอยู่ที่บ้าน และตอนนี้คุณก็ควรที่จะย้ายออกไปได้แล้ว แต่ก็ไม่ต้องกังวลนะครับ ผมจะให้เงินคุณไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ ลำไยเก็บข้าวของเสื้อผ้าออกจากบ้านของเสี่ยเอก ภายในวันนั้น เธอหาเช่าโรงแรมเล็กๆอยู่ ระหว่างที่ลำไยกำลังนั่งคิดอะไรอยู่เพลินๆในร้านกาแฟ ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งได้เดินเข้ามาคุยกับเธอ ผู้หญิงคนนั้นเห็นว่าลำไยใส่ทองเส้นใหญ่ จึงเข้ามาทำเป็นตีสนิทและชวนเธอพูดคุย เธอมีชื่อว่าเจ๊น้อย เธอเป็นคนพูดจาตลก มันทำให้ลำไยคลายเครียดได้มาก ลำไยรู้สึกชอบเจ๊น้อยมาก จึงออกมาเจอเจ๊น้อยทุกวัน แล้ววันหนึ่งเจ๊น้อยก็ได้ชวนลำไยทำธุรกิจร่วมด้วย เพราะลำไยเธอได้เล่าทุกเรื่องให้เจ๊น้อยฟัง มันจึงทำให้เจ๊น้อยรู้ว่า ตอนนี้ลำไยได้มีเงินอยู่ก้อนหนึ่ง เธอจึงได้ชักชวนให้ลำไยมาทำธุรกิจกับเธอ และลำไยก็ได้ตอบตกลงไป และได้เบิกเงินสดมาให้เจ๊น้อย ช่วงอาทิตย์สองอาทิตย์แรก เจ๊น้อยก็เอาผลกำไรมาแบ่งให้กับลำไย มันจึงทำให้ลำไยเชื่อมั่นในตัวเจ๊น้อยมากขึ้น และได้ลงทุนเพิ่มกับเจ๊น้อย ลำไยเบิกเงินทั้งหมดที่เธอมีอยู่ และขายทองที่เธอพอมีติดตัวมาบ้าง จากที่เสี่ยเอกได้ซื้อให้กับเธอ แต่หลังจากที่ลำไยมอบเงินก้อนสุดท้ายให้กับเจ๊น้อยไปนั้น เจ๊น้อยก็เอาผลกำไรกลับมาแบ่งให้เธอเพียงแค่งวดเดียว ซึ่งเป็นจำนวนเงินที่ไม่มากเท่าไหร่ และเจ๊น้อยก็ได้บอกกับลำไยไปว่า เงินที่เธอได้เอามาลงทุนนั้น ตอนนี้หุ้นกำลังตก มันทำให้ลำไยขาดทุนทั้งหมด ลำไยถึงกับร้องไห้ไม่รู้จะทำยังไง เจ๊น้อยทำทีเป็นขอตัวไปเข้าห้องน้ำ แต่ที่ไหนได้เจ๊น้อยได้หนีจากลำไยไปแล้ว เมื่อลำไยตั้งสติได้ก็รีบเข้าไปดูเจ๊น้อย แต่ลำไยก็หาเจ๊น้อยไม่พบ จึงถามกับพนักงานในร้าน จึงทำให้ลำไยรู้ว่าตอนนี้เจ๊น้อยได้หนีออกไปทางหลังร้าน ลำไยรู้ได้ทันทีว่าเจ๊น้อยคือมิจฉาชีพที่เข้ามาหลอกเงินเธอจนหมด เธอเสียใจมากคิดอะไรไม่ออก ลำไยเธอเดินกลับมาร้องไห้ที่โรงแรม เธอไม่กินไม่นอนไม่ออกไปไหนเลย2 วันเต็มๆ เธอไม่รู้จะทำยังไง ตอนนี้เงินที่มีติดตัวอยู่ก็ใกล้จะหมดแล้ว ระหว่างที่ลำไยกำลังกลุ้มใจอยู่ ก็ได้มีเสียงเรียกเข้าของโทรศัพท์ ซึ่งเป็นแม่ของเธอเอง เธอรีบรับโทรศัพท์แม่ ฮัลโหลจ้ะแม่ มีอะไรจ๊ะ นี่ลำไย เอ็งทำอะไรอยู่ ได้ข่าวว่าเสี่ยเอกผัวของแกตายแล้วหรือ ใช่จ้ะแม่ เสี่ยเอกแกตายแล้ว ฉันกับแกยังไม่ทันได้แต่งงานจดทะเบียนกันเลย แล้วตอนนี้ฉันก็ถูกลูกของแกไล่ออกจากบ้านแล้วด้วย โธ่ลำไย น่าสงสารเหลือเกินลูก อ๋อ แม่มีเรื่องจะบอกลำไยด้วย เมื่อวาน แก้วตาเพื่อนของลูกน่ะ มันกลับมาเยี่ยมพ่อแม่ที่บ้าน แล้วมันก็มาหาเอ็งที่นี่ มันให้เบอร์ติดต่อไว้ด้วยนะ ลำไยรีบจดเบอร์ของแก้วตาเพื่อนรัก หลังจากที่วางสายจากแม่ไป ลำไยก็ได้โทรหาแก้วตา สวัสดีจ้ะแก้วตา เธอเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้เธออยู่ที่ไหนน่ะ นี่ใครจ๊ะ อ๋อ ฉันเองจ้ะลำไย แก้วตาดีใจมากเมื่อเพื่อนรักโทรมา ลำไยจริงๆเหรอ แหม ฉันดีใจจริงๆเลย ได้ข่าวว่าเธอไปมีผัวอยู่ที่ในเมือง ได้คนรวยด้วยใช่ไหม เห็นแม่เธอบอก ใช่จ้ะแก้วตา แต่ตอนเนี้ยผัวของฉันตาย แถมฉันยังโดนลูกๆของเขาไล่ออกจากบ้านอีกด้วย แต่เขาก็ยังใจดีให้เงินฉันติดตัวมานะ แต่ฉันโง่เอง ฉันมาโดนคนหลอกไป ตอนนี้เงินฉันก็แทบจะไม่มีแล้ว แก้วตาได้ยินดังนั้นก็ยิ่งสงสารเพื่อนมากขึ้น เธอบอกกับลำไยไปว่า เอาอย่างนี้สิลำไย เธอเดินทางมาหาฉันที่พัทยา ฉันจะหางานให้เธอทำเอง ตอนนี้ฉันก็ทำงานอยู่ที่พัทยานี่แหละ ฉันก็พอมีเงิน มีกินมีใช้ แถมมีเงินได้ส่งเสียให้พ่อแม่ฉันด้วยนะ ลำไยที่ได้ยินดังนั้นก็ดีใจมาก เพราะตอนนี้เธอคิดไม่ออกเลยว่าเธอจะไปทำมาหากินอะไร ลำไยจึงรีบตอบกับแก้วตาเพื่อนรักของเธอไปว่า ได้จ้ะแก้วตา พรุ่งนี้ฉันจะเดินทางไปหาเธอที่พัทยาเลยนะ ขอบใจมากนะจ๊ะแก้วตา จ้าลำไย ฉันจะไปรอรับเธอที่คิวรถนะ ได้จ้าแก้วตา เราเจอกันพรุ่งนี้นะ จ้าลำไย งั้นแค่นี้นะ เธอไปพักผ่อนเถอะ ลำไยดีใจมาก เธอรีบนอนหลับ เพื่อที่ตอนเช้าเธอจะได้รีบตื่นแต่เช้า เธอจะได้เดินทางไปหาแก้วตาเพื่อนรัก ลำไยตื่นแต่เช้า เก็บข้าวของที่มีอยู่ เธอรีบเดินทางไปขึ้นรถ เมื่อเธอเดินทางมาถึงพัทยา แก้วตาเพื่อนรักของเธอก็ได้ยืนรอเธออยู่ที่ท่ารถแล้ว แก้วตาพาลำไยไปพักที่ห้องของเธอ และได้สอบถามกับลำไยไปว่า ลำไย เธอแน่ใจใช่ไหม ว่าเธอจะมาทำงานที่นี่ได้ แน่ใจสิจ๊ะแก้วตา ฉันไม่มีทางออกอะไรแล้ว เธอช่วยแนะนำฉันด้วยนะ ได้สิ ถ้างั้นวันนี้เธอนอนหลับพักผ่อนไปก่อน เดี๋ยวฉันจะออกไปทำงานก่อน แล้วพรุ่งนี้ฉันจะพาเธอไปที่ร้าน ไปแนะนำให้เจ๊เขารู้จัก ลำไยตอบกับแก้วตาไปว่า จากแก้วตาขอบคุณมากนะ ฉันขอบคุณเธอมากจริงๆ แก้วตาก็เอาเรื่องนี้ไปบอกกับเจ๊สี เจ๊เจ้าของบาร์ เจ๊สีเป็นคนใจดี เมื่อได้ฟังเรื่องราวของลำไย เจ๊สีก็เกิดเห็นใจลำไยมาก และได้บอกกับแก้วตาว่า พรุ่งนี้ให้ลำไยแต่งตัวสวยๆ มาทำงานได้เลย ฉันขอบคุณแทนเพื่อนฉันด้วยนะจ๊ะ เจ๊สี ไม่เป็นไรหรอกแก้วตา ยังไงก็ลูกผู้หญิงด้วยกันน่ะ ช่วยกันได้ก็ช่วย หลังจากที่แก้วตาเลิกงานตอนเช้า เธอก็ได้เดินกลับห้อง และเธอก็ไม่ลืมที่จะซื้อกับข้าวกับปลากลับไปฝากลำไยเพื่อนรักของเธอ พอกลับมาถึงห้อง เธอก็เห็นว่าลำไยได้นั่งรอเธออยู่แล้ว โอ้โห ลำไย ตื่นแต่เช้าเลยนะ แถมเก็บฝาดห้องให้ฉันเรียบร้อยเชียว จ้า เพื่อเป็นการตอบแทนเธอเล็กๆน้อยๆน่ะ แก้วตา ฉันยินดีทำให้เธออยู่แล้ว แก้วตาจึงตอบกับเพื่อนไปว่า นี่ฉันซื้อข้าวมาให้เธอด้วยนะ แล้วเดี๋ยวคืนนี้เธอแต่งตัวให้สวยๆ และไปทำงานกับฉัน เจ๊สีเขารับเธอเข้าทำงานแล้วนะ ลำไย ลำไยดีใจมากวิ่งเข้ามากอดแก้วตา และพูดกับแก้วตาว่า ขอบใจมากนะจ๊ะ แก้วตาเพื่อนรัก เราจะไม่ลืมบุญคุณเธอเลย ถ้าไม่ได้เธอ เราต้องตายแน่ๆ ไม่เป็นไรหรอกลำไย เราเป็นเพื่อนเล่นกันมาตั้งแต่เด็ก แต่ตอนเนี้ยฉันขอไปนอนพักผ่อนก่อนนะ แล้วเดี๋ยวฉันตื่นมาตอนเย็น เราค่อยออกไปทำงานพร้อมกัน จ้ะ ถ้างั้นฉันจะออกไปเดินเล่นข้างนอกนะ จะได้ไม่รบกวนเธอ เมื่อลำไยเห็นว่าแก้วตาหลับแล้ว เธอก็ออกไปเดินเล่นที่ชายหาด ด้วยความสวยสะดุดตาของเธอ มันจึงทำให้มีหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนต่างชาติ ก็ได้เข้ามาพูดคุยทักทายกับเธอ แต่ลำไยก็เกิดอาการประหม่าเมื่อมีฝรั่งเข้ามาพูดทักทาย ลำไยได้แต่ส่งยิ้มหวานๆให้กับผู้ชายเหล่านั้น เธอนั่งเล่นอยู่ชายทะเลอยู่หลายชั่วโมงเลยทีเดียว เธอคิดทบทวนว่าต่อไปนี้ชีวิตของเธอจะเป็นยังไง เพราะเสี่ยเอกคือผัวคนแรกของเธอ และลำไยก็ไม่เคยไปกับผู้ชายคนไหนอีกด้วย แต่ตอนนี้เธอต้องมาทำงานอยู่ที่บาร์ และเธอก็ไม่อาจที่จะรู้เลยว่าเธอต้องผ่านผู้ชายอีกกี่คน ลำไยเห็นว่าตอนนี้ก็บ่ายแก่แล้ว เธอจึงเดินทางกลับห้อง พอมาถึงห้อง เธอก็พบว่าแก้วตาได้ตื่นนอนแล้ว แก้วตาหันไปทักทายลำไยว่า เป็นไงบ้างจ๊ะลำไย ออกไปเดินเที่ยวมา เธอชอบที่นี่ไหม ที่นี่บรรยากาศดีนะ ลำไยรีบหันไปตอบกับเพื่อนว่า ใช่จ้ะ ฉันไปนั่งเล่นที่ชายหาดมา ลมพัดเย็นสบายมาก แล้วมีฝรั่งเข้ามาคุยกับฉันด้วยนะ แต่ฉันไม่กล้าคุยกับเขาเลย ฉันฟังไม่ออกเลยว่าเขาพูดว่าอะไร แก้วตาถึงกับหัวเราะออกมาเลยทีเดียว และได้บอกกับลำไยไปว่า ไม่ต้องกังวลหรอกนะลำไย เดี๋ยวฉันจะสอนเธอพูดเอง ไม่นานเธอก็จะพูดเป็น ไปอาบน้ำอาบท่าเถอะ เดี๋ยวฉันจะพาเธอไปที่ร้าน ลำไยและแก้วตาแต่งตัวสวย และพากันเดินทางไปที่บาร์ของเจ๊สี เมื่อเจ๊สีเห็นว่าลำไยแต่งตัวสวย เธอก็ยิ้มไม่หุบเลย และได้บอกกับลำไยไปว่า แหมลำไย เธอนี่แต่งตัวแบบนี้ออกมาสวยจริงๆ เจ๊ว่าเธอต้องเรียกแขกให้เจ๊ได้มากแน่ๆเลย แก้วตาที่ได้ยินเจ๊สีพูดอย่างนั้น เธอก็ไม่ได้อิจฉาเพื่อนเลยแม้แต่น้อย แถมยังพูดกับเจ๊สีไปว่า ใช่จ้ะเจ๊ เนี่ยดูสิ ฉันแต่งหน้าให้ลำไยใหม่ด้วย เป็นสายฝอเลยนะ เจ๊สีไม่ต้องเป็นห่วง เดี๋ยวฉันจะคอยดูแลลำไยมันเอง ฉันจะสอนเรื่องการทำงาน การพูดคุยกับแขกให้ลำไยมัน เจ๊สีถึงกับยิ้มไม่หุบ ดีมากแก้วตา เองนี่เป็นเด็กกตัญญู แถมเองยังเป็นเพื่อนที่ดีอีกด้วย ขอบคุณจ้ะเจ๊สี แก้วตากับลำไยนั่งอยู่ในบาร์ได้ไม่นาน ก็มีแขกฝรั่งเข้ามาทักทายแก้วตากับลำไย พูดคุยกันไม่นาน แก้วตาและลำไยก็ได้แขกกลุ่มเดียวกัน แก้วตาเป็นคนสื่อสารให้แขกฝรั่งฟัง และคอยบอกกับลำไยไม่ให้ลำไยตื่นเต้น เธอเป็นทั้งพี่เลี้ยงและเป็นเพื่อนที่ดีของลำไยมากๆ เมื่อวันเวลาผ่านไปได้ไม่นาน ลำไยก็เริ่มพูดภาษาอังกฤษเก่งขึ้น และมีความมั่นใจมากขึ้น ตอนนี้ลำไยพอมีเงินเก็บ และเธอได้ส่งเงินกลับบ้านทุกเดือน ลำไยไม่เคยคิดโกรธแม่ของเธอเลย ที่ขายเธอให้กับเสี่ยเอก เพราะเธอรู้ว่าทางบ้านของเธอลำบากมาก ถ้าแม่ไม่ทำแบบนั้น บ้านของเธอก็จะถูกยึด เพราะว่าแม่ได้เอาบ้านไปค้ำประกันเงินกู้ แม่ของเธอไปกู้เงินรายวันมารักษาพ่อของลำไยนั่นเอง ด้วยความที่เงินกู้รายวันมีดอกเบี้ยที่สูงมาก มันจึงทำให้แม่ของลำไยไม่สามารถหาเงินมาส่งดอกได้ แถมแม่ของลำไยยังถูกพวกแก๊งทวงหนี้ ขู่ฆ่า ขู่ทำร้ายอยู่ตลอดเวลา มันจึงทำให้แม่ของลำไยตัดสินใจขายลำไยให้กับเสี่ยเอก เพราะว่าเสี่ยเอกก็มีฐานะที่ร่ำรวย และเสี่ยเอกก็ยังสัญญากับแม่ของลำไยว่าจะเลี้ยงดูลำไยออกหน้าออกตาให้เป็นเมียที่ถูกต้องตามกฎหมาย แต่เสี่ยเอกก็มาเสียชีวิตขึ้นซะก่อน มันจึงทำให้ชีวิตของลำไยต้องระหกระเหเร่ร่อนมาอยู่ถึงเมืองพัทยานั่นเอง ลำไยเธอเป็นคนน่ารักคุยสนุก มันจึงทำให้เธอมีลูกค้าประจำ แล้ววันหนึ่งโชคชะตาลำไยก็เกิดพลิกผัน เมื่อมีเศรษฐีหนุ่มจากเมืองนอกเข้ามาเที่ยวในบาร์ของเจ๊สี ทันทีที่เขาก้าวเข้ามาในบาร์ของเจ๊สี เขาก็ได้พบกับลำไย และรู้สึกถูกชะตากับลำไยมาก เขาจึงเรียกให้ลำไยมานั่งเป็นเพื่อน เมื่อลำไยเดินมาถึง ลำไยก็ยกมือไหว้เขา และก็บอกกับเขาว่า สวัสดีค่ะ ฉันชื่อลำไยค่ะ ฝรั่งรูปหล่อรีบตอบกับลำไยไปว่า สวัสดีครับ ผมชื่อโจเซฟครับ ลำไยถึงกับตกใจเมื่อโจเซฟพูดภาษาไทยกับเธอ อุ๊ย คุณพูดภาษาไทยได้ด้วยเหรอคะ คุณโจเซฟ ใช่ครับ ผมพอพูดได้นิดหน่อย ก่อนที่ผมจะเดินทางมาเมืองไทย ผมได้ไปเรียนภาษาไทยมานะครับ ผมอยากจะพูดกับคนไทย แล้วก็เที่ยวเมืองไทย อยากศึกษาวัฒนธรรมไทยด้วยนะครับ ผมก็เลยหัดพูดภาษาไทย ลำไยยิ้มกว้างและตอบกับโจเซฟไปว่า Welcome to Thailand นะคะ คุณโจเซฟ ขอบคุณมากครับลำไย โจเซฟและลำไยพูดคุยกันถูกคอ และลำไยก็ได้ออกไปกับโจเซฟ เมื่อโจเซฟได้อยู่กับลำไย เขาก็รู้ทันทีว่า ตอนนี้เขาได้ตกหลุมรักลำไยขึ้นแล้ว เขาไม่ต้องการให้ลำไยไปตกอยู่ในมือของคนอื่น พอเช้ามา เขาจึงตัดสินใจเดินทางมาคุยกับเจ๊สี และได้บอกกับเจ๊สีไปว่าเขาจะซื้อตัวของลำไย และเขาต้องการที่จะแต่งงานกับลำไย เมื่อเจ๊สีและแก้วตาได้ยินดังนั้น ก็ดีใจกับลำไยด้วย ก่อนที่โจเซฟจะกลับเมืองนอก เขาได้เช่าบ้านให้ลำไยอยู่ เขาบอกกับลำไยว่าเขาจะไปเตรียมเอกสาร เพื่อที่จะเอาลำไยไปอยู่เมืองนอกนั่นเอง โจเซฟเช่าบ้านให้ลำไยอยู่ และส่งเงินให้ลำไยใช้ทุกเดือน ตอนนี้ลำไยไม่ต้องทำงานบาร์แล้ว และลำไยยังให้แก้วตาเพื่อนรักของเธอ ย้ายเข้ามาอยู่บ้านหลังใหญ่กับเธอด้วย โจเซฟกลับไปเมืองนอกได้แค่เพียง2 เดือน เขาก็เดินทางกลับมาเมืองไทย และได้มาแต่งงานกับลำไย พอแต่งงานเสร็จ โจเซฟก็ได้พาลำไยไปอยู่เมืองนอก ตอนนี้ชีวิตของลำไยสุขสบายมาก ขึ้นชื่อได้ว่าเป็นมาดามลำไยเลยทีเดียว โจเซฟไม่ได้ให้ลำไยทำงานอะไรเลย แถมที่บ้านของเขาก็ยังมีคนรับใช้อีกด้วย เขาส่งให้ลำไยเรียนหนังสือที่เมืองนอก ลำไยก็ขยันขันแข็งตั้งใจเรียน พอเธอเรียนจบ เธอก็ออกมาช่วยกิจการของสามี และที่สำคัญ ลำไยเองเธอก็ไม่ได้ลืมพ่อแม่ของเธอเลย เธอส่งเงินมาให้พ่อแม่ของเธอ เพื่อที่จะได้ปลูกบ้านหลังใหญ่ๆ ตอนนี้ไม่ใช่แค่ลำไยที่มีความสุข พ่อแม่และน้องของเธอก็มีความสุขไปด้วย เพราะลำไยไม่ทอดทิ้งใครไว้ข้างหลังเลย เธอช่วยพ่อแม่ส่งน้องของเธอให้ได้เรียนหนังสือสูงๆ และอีกหนึ่งคนที่ลำไยไม่เคยลืมบุญคุณเลย ก็คือแก้วตาเพื่อนรักของเธอนั่นเอง ลำไยได้แนะนำแก้วตาให้รู้จักกับนักธุรกิจหนุ่ม ซึ่งเป็นเพื่อนของสามีของเธอนั่นเอง แล้วแก้วตาก็ได้แต่งงานและมาอยู่เมืองนอกเหมือนอย่างลำไย ทั้งคู่เป็นเพื่อนที่ดีคอยช่วยเหลือให้คำปรึกษากันอยู่ตลอด ตอนนี้ลำไยก็ได้มีลูกหนึ่งคนเป็นลูกสาว ลูกสาวของเธอหน้าตาน่ารักน่าชัง ชีวิตของลำไยมีความสุขมาก มีครอบครัวที่อบอุ่น มีสามีที่รักเธอมากๆ และเธอยังมีเพื่อนที่ดีอย่างแก้วตาที่คอยสนับสนุนเธอ ขอบคุณที่ติดตามรับฟัง ขอบคุณค่ะ